พี่น้องชาวเรือท่านนะครับที่เข้าสู่ช่อง l o t e b o a t Gaming Channel นะครับ กับเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับ โอ้โหวันนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ นี่เห็นไหมเขาจัดตรีมเป็นแบบหิมะทั่วทั่วทุกมุมเลยนะครับ เห็นปะในเมืองก็ต้องมีหิมะด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ในภูเขาภูเขาพระจันทร์เสี้ยวนะครับสำหรับวันนี้นะครับชมวันนี้วันที่ถ่ายทำเนี่ยคือวันพุธที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคมนะครับ <coughs> ตอนนี้ผมมีกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่ให้คุณผู้ชมในช่วงวันปีใหม่ ในช่วงวันปีใหม่นะครับ นั่นคือ กิจกรรมเล่นบ้านลมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่สูบลมเนาะให้ผมเวลาเจ็ดโมงถึงจะมา เวลาเจ็ดโมงก่อนนะครับ แต่วันนี้ผมอยู่ที่บ้าน อ่า บ้านสเตรทนะครับ ผมนี่ชอบบ้านหลังนี้มากเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำไอติมกินก่อน เฮ้ย กินอาหารเช้าก่อน เอาเป็นนี่ว่า ผักสลัดแล้วกัน มา เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน เดี๋ยวจะไม่ผมไม่ได้ยินตอนสัมผมสัมภาษณ์ โอเค กินก่อนแล้วกัน แล้วก็เอาไปดิ ต่อไปสุดท้ายก็ อ่า เอาเป็นเค้กน้ำผึ้งแล้วกันทำน้ำปั่นด้วย นี่เราเป็นน้ำช็อกโกแลตแล้วกันครับ น้ำโกโก้ นี่เราให้ดูดก็ไม่ดูดเนาะ ยกซดเอาแทน <laughs> โอเค ล้างมือนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มปาร์ตี้กันเลยล้างมือ ตอนล้างให้สะอาดนะครับ เชื้อโรคมันจะไม่ได้ติดมือนะครับ <coughs> ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเคยบ้านลมเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ มันก็เคยนี่นะเคยไปรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งที่ฟาร์มนะที่ฟาร์มแลนด์นะครับ แต่รอบนี้เรากลับมาในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เอ้ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เดือนธันวาคมนะครับ ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มขึ้นวันปีใหม่ในเดือนมกราคมนะครับ ในปี ห้าแปด นะครับ โอเค โอเค เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้ว คือถ้าเราไม่อยากปล่อยไว้แบบ ปล่อยไว้แบบนี้เนี่ย ก็เอาลมออกได้นะเนี่ย มันจะมีจุกลมอยู่นะครับ เป็นไงนะผู้ชม ก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับวันปีใหม่นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมไปทดลองเล่นนะครับ ทดลองเล่นดูแล้วมันก็สนุกดีนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมีเนี่ยเล่นโยคะด้วยนะครับ เห็นปะ ผมโชว์ให้ดู เล่นกันใต้ ใต้บ้านเป่าลมเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนเช้าก็จะมาเล่นนะครับ แต่แต่เขามีไว้เล่นนะครับ แต่เรามาเล่น แต่เราหน้าด้านมาเล่นโยคะ เออ คลิปก่อนที่ลงผมลงไปเนี่ย เป็นคลิปไอ้เนี่ย เจ๊ขับรถมักง่ายนะครับ คือขับรถมามาชนผมแล้วก็มาถอยในเนี้ย มาชนผมก่อนอะไรทีเนี้ยคือ ผมต้องไล่ ไล่ยิงผู้เล่นมักง่ายนะครับ คือมันขับรถมักง่ายไง เนี่ย จุดเกิดเหตุเนี่ย มันอยู่หน้าบ้านผมจ้ะ เห็นปะ จุดเกิดเหตุมันอยู่หน้าบ้านผม อันนี้ผมพูดจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าประตูมิติกันดีกว่าครับ บ้านลมมันก็สามารถทะลุมิติเข้าไปได้นะครับ นี่ ตอนอย่างแรกคือเราก็ต้องมากินข้าวกันก่อนนะครับ ผมชอบ อ่า เคบับเนาะ เคบับมา โอเค กินเคบับเสร็จแล้ว ต่อไปก็อบ เจ้านี่เลย อบเค้กเนาะ คุกกี้แมงมุมแล้วกัน อ่า แล้วก็กินร้อนๆเลย คลายหนาว เป็นของหวานตบท้ายนะครับ มีตู้เย็นด้วยนี่หว่า อ๋อ เปิดไม่ได้นี่ มันเป็น เอ่อ เป็นของหวานจริงด้วย โอเค งั้นผมปิดไฟแล้วกันนะครับ มีโต๊ะกินข้าวในโต๊ะที่นั่งด้วยนะครับ เมื่อก่อนผมก็รีวิวไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ บ้านลมเนี่ยนะครับ ผมเคยก็เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้มาจัดเป็นปาร์ตี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้ มาจัดเป็นปาร์ตี้นะครับ วันปีใหม่นะครับ เห็นป่ะ ตรงนี้มันรู้สึกโล่งๆยังไงไม่รู้อะ เนี่ย ผมดูไปดูมามันก็ว่างตานะ ไม่มีใครมาสร้างบ้านเลย <laughs> คือเอาหลักความจริงแล้วจะสร้างบ้านตรงไหนก็ได้ บ้านละ บ้านที่เป็นแบบที่ดินก็ได้อะไรไงก็ได้แล้วแต่ หรือเป็นประมาณนี้ก็ได้นะครับ ที่ดินก็ได้หรือเป็นบ้านธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ผมชอบอย่างเนี้ยนะครับ เนี่ยมันขึ้นสเตรทนะครับ อ่ารถมาแล้ว โอ้โห แล้วเป็นรถซุปเปอร์คาร์ด้วย ไป เฮ้ย คุณเพ่ไปไหนคุณเพ่ คุณเพ่ไปไหนคุณเพ่ คุณเพ่รถท่าน คุณเพ่ เฮ้ย คุณเพ่ อ้าว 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 แล้วก็ขับรถรอบบ้าน อ้าว อ้าว แหม ผู้เล่นผู้นี้มันเป็นยังไงนะ เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ ผู้เล่นคนเนี้ย คือจะว่าเขาก็ ผมจะว่าเขาก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นมือใหม่หัดเล่นนะสิ เออ เนี่ย ผมก็ว่าเขาไม่ได้ จริงๆ ผมก็ว่าเขาไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเขาขับรถไม่เก่งไง ไม่ชินกับเส้นทางเลยนะครับ เนี่ยเขาก็เป็นมือใหม่ ผมถ่ายตั้งแต่แปดนาทีกว่าๆเนี่ย <laughs> โอเค ตรงนี้มันจะมีที่นั่งนะครับ มันจะมีไอ้เนี่ยอยู่ซ่อนอยู่ครับ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นไอ้นี่ น่าจะเป็นถุงตดแน่นอนเนี่ย ถ้าจะไม่ผิด เนี่ย เดี๋ยวให้ผมนั่งให้ผมลองนั่งดูก่อน เห็นไหม <laughs> ซึ่งบ้านลมเนี่ย อย่างที่บอกไปเนี่ย คือบ้านลมเขาคือผม บ้านลมสไลเดอร์ทะลุมิติเนี่ย ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้เราจะมาเป็นปาร์ตี้ปีใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะสไลด์ไปให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็ยังมีคนไม่มีคนมาสร้างบ้านอีก มันเป็นยังไงนะ <coughs> โอเค ลงไปเลย แต่แต่น้องๆเนี่ย ที่มาเล่นบ้านลมเนี่ยนะครับ บางทีก็ขึ้นไม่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 ขึ้นบันไดตรงบันไดไปแล้วก็ขึ้นตรงนี้เนี่ยสไลเดอร์ไปเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผู้ชมให้ลองดู เนี่ยแล้วมันก็ลงมาอย่างเนี้ย เนี่ย เนี่ยดูดูนะดูเทียบความในใจดูอีกครั้งหนึ่ง อุ้ยกระตุก เออจริงๆก็น่าสนใจนะ ข้างหลังก็มีเนี่ย หากเลิกเล่นแล้วก็ต้องเอาลมออกใช่ป่ะ เนี่ยขึ้นไปได้ปั๊บเนี่ย มันก็สไลด์ลงมา <laughs> โอเค มันเป็นบ้านลมไว้สำหรับไอ้นี่เป็นวัน สุขสันต์วันโกหกนะครับ ทำไมประตูไม่เปิดแล้ววะ บั๊กป่ะ น่าจะบั๊กเออยังเออยังอยู่ยังอยู่ เนี่ยคุณผู้ชมก็ลองนอนดูดิ มีเปียกแน่ คือระหว่างที่ผมเคยเป็นเหมือนกันนะระหว่างที่ผมเคยถ่ายทำเนี่ย ถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องเรือหางยาวนะครับ ผมกำลังถ่ายอยู่นะใช่ป่ะ ในเดือนในเดือนก่อนๆเนี่ยคือเดือนกุมภาพันธ์ป่ะ ก็คือเป็นคลิปไฮไลท์หนึ่งคลิปเป็นเรือ อ่าเป็นเรือนอนอยู่ในตำบล ที่ทำความเร็วมาทำความเร็วนี่เนี่ยคือใบพัดมันสาดน้ำน้ำคลองมาใส่ผม <laughs> นะครับแล้วก็ถือแล้วคือก็ ผมก็ต้องเปียกไปอีกนะครับ เนี่ยแหละ ใครที่อยากดูคลิปอ่าดูคลิปรวมความทรมานแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ตากล้องเปียกน้ำคลองนะครับ ก็ไปลองรับชมกันได้นะในช่องสำรองผมนะเป็นช่องคลิปเรือหางยาวล้วนๆนะครับที่ช่อง Princess Twilight Rotate Boat นะครับ ก็เป็นไม่ใช่ช่องทำคลิปเรื่องกับเกี่ยวกับเด็กหรอกนะแต่เป็นคลิปสำหรับเรือหางยาว นะครับที่ ที่จะเอาช่องของผมเนี่ยไป ที่จะเอาวิดีโอของผมเนี่ยไปลงที่ช่อง Princess Twilight Rotate Boat อีกครั้งหนึ่ง นะครับเพื่อเป็นคลิปที่ คุณผู้ชมที่ยังไม่เคยมาดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวผมจะให้ผมนอนดูนะครับ นี่คือสันนาใช่ป่ะอ่าเดี๋ยวผมจะนอนดู เนี่ย สิบสามวันโกหกนะครับ จริงๆ มันมีอยู่จริงนะครับ เนี่ย สิบสามวันโกหกเนี่ย เห็นป่ะ มันมีน้ำใช่ป่ะ มันมีน้ำแบบหลอก แล้วผมก็นอนอยู่ตรงเนี้ย ที่นอนเปียก <laughs> เออ มันมีที่นอนแล้วก็มีเล่นโยคะด้วย เนี่ย ปกติให้เด็กเล่นนะครับ เมื่อก่อนผมก็เล่น เคยเล่นครั้งครั้งนึงนะครับ ไปปีก่อน เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ อืม เหมือนเขาพยายามจะถอยรถเข้าไปใน เข้ามาในที่โรงรถมั้ง แล้วเขาก็ ไอเนี่ย ทางมันไม่ตรงไง รถมันไม่ตรงกับทางเข้าไง เป็นอยู่ประจำเนี่ยผมเนี่ยก็ ผมเคยขับรถในเกมนะครับ แล้วก็จะพยายามเข้าอู่ ไม่สิเข้าโรงรถ แล้วมันไอ้นี่ แล้วมัน เอ่อ เข้าไปไม่ได้นะครับ เนี่ย <coughs> ก็ ก็ในคลิปในในคลิปเนี้ย ที่ผมทำคลิปเรือหางยาวลงเนี่ย ก็คือมันเนี้ยไม่มันไม่มี อ่า ไอคลิป เกี่ยวกับเรือ สองประสิทธิ์หนึ่งนะครับ ปกติจะมีคลิปเรือสองประสิทธิ์หนึ่งใช่ป่ะ แต่ว่ารอบนี้ผมไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าเรือเขาน่าจะมาช้านะครับ ปกติเขาเรือจะมาแบบเร็วมากนะครับ มาก่อนเรือขวัญใจคนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยคือมาช้ามากนะครับ ผมก็เลยขี้เกียจถ่ายนะขี้เกียจรอนะครับ อากาศก็ร้อนเนาะ ช่วงเช้าช่วงสายหน่อยก็ร้อนละ โอเค เดี๋ยวเราสไลด์ลงไปเลย ไปสิ ไปไม่ไปวะ อ่า นั่นแหละ โอเค ก็พอเป็นไปได้มั้ง แปดโมงสิบห้านาทีครับ อืม คลิปใหม่มีถังมารออีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปใหม่ก่อน มันจะมีสองเส้นทางนะครับ เส้นทางแรกก็คือเส้นทางนี้ กับเส้นทางด้านหลังนะครับ ที่มีปล่อยลมนะครับ ก็คือเกณฑ์การเก็บง่ายๆนะครับ ผมนี่ชอบมากเลยเนี่ย บ้านลมสไลเดอร์ทะลุมิติเนี่ย คือไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถวาร์ปเข้าไปในบ้านได้นะครับ ก็เจ๋งดีว่ะ อ่ะ กี่นาทีเนี่ย สิบห้านาทีกว่าๆ คลิปน่าจะลงในวันในเดือน มกราปีหกแปดมันวันช่วงวันที่หนึ่ง นะครับ คลิปนี้นะครับจะออกมาในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับ คลิปผมน่าจะมากี่โมงดี อืม น่าจะประมาณ อ่า ประมาณเวลา บ่ายโมงไหม น่าจะบ่ายโมงนะครับ โอเค คลิปของผมน่าจะลงบ่ายโมง อ่า ไป อ้าว ขายดีแล้ว <laughs> ผู้เล่นมันไม่ไม่เคยชินกับเกมนี้ไง แล้วเขาก็ออกไปเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ชินเกี่ยวกับแมปนี้นะครับ หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ผมส่วนใหญ่ผมก็ชินนะเกมเนี้ย เกม Livetopia น่ะ มีผู้เล่นบางท่านเนี่ย ไม่เคยชินกับแมปนี้นะครับ ก็อยากอยากมาลองเล่นก็ ใครอยากมีวาสนาก็มาลองเล่น ใครที่ วาสนาก็มีวาสนาแล้วก็ มาลองเล่นดูได้นะครับเผื่อจะได้ถูกใจนะครับ เล่นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนก่อนที่จะเก็บ โอเค อ่ามืดพอดีเลย สไลด์ลงไป แล้วก็ยืน ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ขึ้นใหม่อีก แล้วก็สไลด์ลงมา จริงบ้านลมในไทยก็มีนะ ไม่ใช่แค่บ้านลมในต่างประเทศนะ แต่ใน อ่า ในไทยก็มีนะครับ ในไทยก็จะไม่เหมือน บ้านลมบ้านบ้านลมในไทยเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนของต่างประเทศ ต่างประเทศก็จะเป็นแบบเอ่อ แบบไอ้เนี่ย แบบเอ่อ แบบมีไอ้เนี่ยสไลเดอร์ แล้วก็มี ไอ้นี่ด้วยนะครับบนพื้นมันก็มีด้วย แบบอันนี้คือ เป็นแบบของคนที่แบบมีแบบมีสไลเดอร์ แล้วก็ สไลด์ลงมาแล้วก็ ลงมาที่เบาะเลยนะครับ แต่นี่คือแต่ในเกมเนี่ย ชัดเจน <laughs> นะครับ ผมชอบหลังนี้ครับ ก็เลย กดดาวไปเลยครับ เนี่ย คือมันจะมีปอนปลอดภัยไง ก็จะมีดูกล้องวงจรปิดได้นะครับ อันนี้คือ หน้าบ้านผมนะครับ มีแมปกระโดดด้วย นี่ ผมไม่ชินนะครับกับกระโดดเนี่ย มันสูงเกินไปไง แล้วมีห้อง ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ห้องอะไรเงี้ย ก็ห้องครัว อันนี้คือกล้องวงจรปิดภายในบ้านนะครับ เฮ้ย โอเคโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง ไอ้ขอให้ทุกขอให้แฟนทุกคนในแฟนคลับของช่อง Low Table Gaming Channel นะครับมีความสุข ไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่เจ็บไม่ป่วย เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็ สิ่งเก่าๆแล้วก็เอาเอาเรื่องเก่าๆเนี่ยเอาเรื่องสิ่งที่ผิดพลาดหรือเรื่องเก่าเรื่องเรื่องผิดพลาดหรือเก่าๆเนี่ยออกไปนะครับ ในปีนี้เอาออกไปนะครับแล้วก็เอาหา ค้นหาอะไรใหม่ๆในช่วงปี ห้าแปดนะครับในช่วงวันปีใหม่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ครับ เดี๋ยวไปนี่ก่อน ไปเก็บไอ้นี่ก่อน ให้มันอยู่ในสภาพเดิม โอเค โอเค ลงไปนอน โอเคปิดไฟด้วย โอเค สวัสดีสวัสดีปีใหม่นะครับ